สวัสดีครับ สวัสดี เราก็มาอยู่กันในเกม American Truck Simulator นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองคันนี้กันนะครับเนี่ย Freightliner เสียงเทอร์โบดังน่าดูครับผม ลองทุกของกันดีกว่า โอ้โห ไฟ สวยดีอ่ะ สวยครับ คันนี้สวย สวยอยู่ ลองดูนะ ใน Steam พิมพ์เข้าไปเลย Freightliner มันจะมีอยู่อ่ะ Freightliner คันสี ม่วงม่วงน้ำเงินม่วงม่วงประมาณนี้ครับ เนี่ยแหละ คือ mod ตัวนี้แหละ มีอาการแหลกๆนะครับผม แยกวัดใจครับ ว่าผมว่าสวยดี เดี๋ยวเข้าซอยครับ โอ้โหดูดิ นิดเดียวไม่กลัวกระจกนะ โอ้คันนี้จอดให้เราข้ามครับ เสียงเหมือนแม่งแบบ อะไรดังแคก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 เหมือนรถแม่งจะพังอะ แต่โอเคอยู่ เดี๋ยวมาลองวิ่งของดูดีกว่า เอาแบบไม่ต้องไกลอ่ะ เอาใกล้ๆอ่ะ เอามีอยู่อันเดียว เปลี่ยนตู้ได้ไหม เอาแบบสวยๆได้ไหม มีไหม นี่อ่ะตู้นี้ยาวหน่อย สีแดงเหรอ เอาสีแดงไหม หรือสีดำเข้ากับรถ เฮ้ยนี่มันยังไงวะ ลองดูอ่ะ ลองนี้ ลองนี้ ไม่เคยทุบเหมือนกัน เป็นยังไงครับ โอเค เราก็จะเข้าไปบรรทุกพ่วงกันนะครับ วนซ้ายวนขวาวะ น่าจะวนซ้ายครับผม เข้าในรถหน่อย อยู่นอกรถไม่สะใจเวลาถอย อยู่ข้างใน ข้างในยังหรู ข้างในยังหรู เห็นเปล่า ข้างในยังหรู ให้ดูอีกทีข้างในนะครับ นี่ โอ้ โอ้ อันนี้คือหมุนเข้ามานั่งข้างในเลย <laughs> นี่ครับ นี่ อันนี้คือเราโดดมาอยู่ข้างหน้าข้างหลังแล้วนะครับผม โดดมาอยู่ที่นอนเนี่ย โอ้สุดยอดว่ะ สุดว่ะ ลายตา ไอ้ที่สุดเนี่ยคือลายตา ถอยไงวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวหาพ่วงก่อน โอเค ไม่น่ายากนะครับผม ไม่เข้าว่ะ ดูนะครับ ไม่เข้าว่ะ เดี๋ยวเดินหน้าใหม่นะ ตั้งลำใหม่นะครับ จะโง่หัวไปดูหน่อย ลงยัง พอดีไหม พอดีครับผม
เริ่มต้นนำทาง
โอเค มีมอด มอดเสียงภาษาไทยด้วยนะครับ เจ๊เขาบอกแล้วว่าเริ่มต้นนำทางครับผม เราจะขับแบบมีมารยาทนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบสองไมล์นะ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนดีกว่า ว่าเฮ้ยมันเข้าไหม นี่สวยว่ะคันนี้แม่งสวยว่ะนะ นี่ไฟสูง ไอ้ผมเปิดกระพริบไม่ใช่อะไรนะครับ ปุ่มแม่งไม่ค่อยดี สวยอย่างเงี้ยเวลาวิ่งแม่งเรียบร้อยคอมแม่งแหลกแน่นอน เอ้ยเลี้ยวไหนวะอ๋อเลี้ยวนี่ <laughs> หาทางเลี้ยวไม่เจอครับผม ติดไหมเนี่ยติดไหมติดไหม โอ้พอดีครับผมพอดี พอดีเลยนี่หัวเสาอยู่นี่ ไปทางไหนต่อละป้า
เตรียมเลี้ยวซ้าย
ป้าบอกเตรียมเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้าย
ดูแลจ้า เราค่อยๆกระเถิบไปครับผม เดี๋ยวเราแย่ครับแย่แย่ไปเรื่อย เดี๋ยวดูที่ว่า เอ ไอ จะเบรกให้เราไหม นั่นแน่คันนี้มีน้ำใจ เราขับแบบตามตามกฎเลยแล้วกัน ที่เสียงดังแก๊กๆไม่ใช่อะไรผมเข้าเกียร์ผมจะจอยเล่นนะครับผมเซ็ตค่าเอา เราไม่รีบเราไม่รีบ ยังเข้าข้างทางว่ะ เรากำหนดไว้สามสิบไมล์นะครับผมก็พยายามจะไม่ให้เกินนะ
ชิดขวา จากนั้นเลี้ยวขวา
เนี่ยเห็นไหมเขาบอกแล้วชิดขวาจากนั้นเลี้ยวขวา
เลี้ยวขวา
ดูแล้วป้าติดไฟแดงอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเสียงเนหน่อย เพิ่มเสียง navigator นะครับ Music Voice Preview ไหนวะเสียง navigator มาไหนวะ นี่นี่นี่อ้าวสุดแล้วเหรอผมเพิ่มสุดแล้วนี่หว่า งั้นเพิ่มเสียงเกมแล้วกัน โอเค ไหลวะอ๋อนึกว่ารถไหล โมจบนิดนึงครับผม โอ้ย ไอ้ที่ผมคุยนี่อะไรนะคอมผมแม่งกระตุก <laughs> คอมแม่งยังพิการอยู่เลยไอ้แค่ สวยแล้วเว้ย มันให้เท่าไหร่เนี่ยสามสิบไมล์นะครับเราต้องพยายามอย่าเกินสามสิบนะครับ ถ้าเราเกินสามสิบตำรวจจับนะครับ ไฟแดง ผ่าไฟแดงก็โดนจับเหมือนกันนะครับ ดูภายนอกกันนี่ไง แหลมเปล่าแหลมเปล่า สวยงามแม่งเท่ว่ะ จริงนะรถคันนี้มันเท่ โอ้โหเสียงแต่เอาไฟเขียวกระโดดไอ้กู โอ้โหเสียงแต่เพราะว่ะ
เตรียมเลี้ยวซ้าย
เตรียมเลี้ยวซ้ายป้าเขาบอกแล้ว
เลี้ยวซ้าย
ดูเลยป้า ชอบว่ะเสียงแต่ อุ้ยออกตัวเกียร์สี่เกียร์สามก็พอ
ชิดขวา
เจ๊บอกชิดขวานะครับผม เราต้องขึ้น ไฮเวย์นะครับ
ใช้ทางออกด้านขวา
เผื่อนิดนึงครับผม ขึ้นเนินขึ้นเนินรถจะอืดๆหน่อยนะ เบรกเว้ยกูออกแล้วเบรกดิเออ วันนี้ก็ให้หกสิบห้า หกสิบห้าไมล์ต่อชั่วโมงนะครับ ถ้า American Truck นี่มันจะเป็นไมล์นะครับ เราจะไม่รีบนะครับ เพราะว่าถ้าเร็วเร็วเร็วมาก ของผมมันจะกระตุก <laughs> ไอ้เดี๋ยวลองดูดิ โอ้โหเหลือร้อยหกสิบเก้าไมล์นะครับ น่าจะใช้เวลาน่าดูนะ เราลองทำเวลาดูแล้วกันครับว่ามันจะกระตุกหรือมันจะเลิกกระตุก ให้แปดสิบไมล์แล้วครับให้แปดสิบ เราก็ซัดเลยให้แปดสิบ ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบห้านะครับ ผ่อน มันให้เราทำอะไรวะ อ๋อ ชั่งน้ำหนักครับผม เราต้องเข้าด่านชั่งครับ เบาเบา ช่องไหนวะ โอ้ยช่องนี้หาช่องไม่เจอ เบา เราต้องเบานะครับ ถ่ายรูปหน่อย ถ่ายรูปหน้าด่านหน่อยครับผม แจ้งน้ำหนักเฮ้ย ดูดิเหมือนจริงไงต้องชั่งน้ำหนักกันด้วย เสียงเพราะด้วยนะ เสียงเสียงเพราะ ผมชอบคันนี้แล้วว่ะ เดี๋ยวไปเล่นใน Facebook เลยคันนี้ สี่สิบไมล์ครับผมความเร็ว สี่สิบสาม สี่สิบสี่ ระยะทางอีก หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ไมล์นะครับ ไปมาเรื่อยๆ ผมเปิดไฟวิ่งกลางวันใช่ไหมเนี่ย สองเฮด แล้วพี่ให้ระยะทาง ไปเรื่อยข้างหน้ามีอะไรเกิดขึ้น เออเมื่อกี้ป้าไม่บอกเลยนะว่าให้คุณเข้าด่านชั่งน้ำหนักข้างหน้าเป็นด่านชั่งน้ำหนัก เราพยายามวิ่งตามกฎหมายนะครับไม่ให้เกินนะ คือถ้าเราเกินเยอะเรายิ่งโดนโดนโดนค่าปรับเยอะ ไปถึงห้าพันอ่ะ โอ้โหอืดอืดเลย กินน้ำก่อน อ่ะลุยกันต่อไป กินเหมือนจะไหลนะ เหลือร้อยไมล์ครับผม กับสิบเจ็ดนาทีไม่ถึงครึ่งชั่วโมงหรอก น่าจะทันอยู่ ถ้าคอมมันเล่นอย่างนี้ทุกครั้งก็ดีแต่ว่าแม่งไม่มีการกระตุกไม่มีการ โอเคข้างหน้าอาจจะเป็นไอ้นี่นะครับ ข้างหน้าคือมันเหมือนกับว่าทำถนนประมาณนี้ ไม่อยากชนเด็กครับผม ยังมีอาการเป๋ครับผม แปดสิบสามไมล์นะครับ เมื่อกี้มันเสียเวลาตรงเมื่อกี้นิดนึงอะไม่งั้นถ้าถามผมก็ ยี่สิบไมล์ต่อสองนาทีประมาณนี้ เนี่ยรถกำลังไหลก็มาติดรถช้านะครับ กำลังบี้ครับผมกำลังกวด เจ็ดสิบไมล์ความเร็ว ว้าวผมไม่ตกรถเมล์ครับไม่ให้รถรถส่งเรียนเข้าไปแล้วครับผม โอ้โหเกือบยก จะแรงไปไหนวะ เอ้าคันนี้ผมมันมีสิบเกียร์นี่หว่า ยิงยาวยิงยาว
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
คุณใช้ความเร็วเกินขนาดรถความเร็ว ให้หาก็รีบนี่หว่าเอาแปดสิบไปแล้วตามกำหนดแล้ว รูดรูดไหลทางไปเลยครับแต่ทางมันกว้างเราด่วนอยู่ เลี้ยงไว้แปดสิบเอ็ด แปดสิบสองนะครับพร้อมจำกัดอยู่ที่แปดสิบ สามสิบไมล์ครับผมพอได้ทำความเร็วแล้วแป๊บเดียวถึง โอ้เริ่มมีอาการ คอมเริ่มมีอาการครับผม
คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
โอ้ย มันต้องลงเหลือหกสิบห้าครับ ก็ดีนะคือมีมีในบอกนี้ก็ดีบางทีเราขับเราก็ลืมดูมาว่าความเร็วที่เขากำหนดอ่ะมันอยู่ที่เท่าไหร่
ชิดขวา จากนั้นใช้ทางออกด้านขวา
ชิดขวา ชิดขวาจากนั้นใช้ทางออกด้านขวานะครับ
ใช้ทางออกด้านขวา
โอเคป้ารู้เรื่อง เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนะครับรถหนักนะโอ้ย
เลี้ยวซ้าย
ไหนดูดูจอดรถใต้สะพาน รถหนักประมาณเนี้ย
เตรียมเลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย
นี่แบบไม่ต้องยกนะครับ แหมจุดหมายอยู่ข้างหน้านะครับใกล้ถึงแล้วล่ะ ถ้าเราถึงตอนมืดมันจะดีไงเพราะเราจะถอยง่ายไงแต่ถ้าถึงตอนมืดนี่มันแบบกว่าจะถอยแม่งยากอะมองไม่ค่อยเห็น
เตรียมเลี้ยวซ้าย คุณใช้ความเร็วเกิน กรุณาลดความเร็ว
โอ้ป้าหยวนก็ไม่ได้จะถึงแล้ว
เลี้ยวซ้าย
เออรู้แล้วว่ะ รถโคตรโล่งเลยอะ รถโล่งมากครับมัน ต้องเรียกว่าแม่งไม่มีรถอ่ะไม่ใช่รถโล่งคือแม่งไม่มีรถอ่ะ
ที่นี่คือจุดหมายของคุณ
เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันจะถอยเข้ายาก หรือไม่ยากนะครับ เราก็ต้องเลือกยากเลยครับผม โหเอาเรื่องว่ะเดี๋ยวลองดู ลองดูว่าจะมีความสามารถพอกันไหม นี่นะครับ ต้องเข้าซอกซอกนี้นะโหยากว่ะ บอกเลยว่ายากอ่ะ จะเข้าได้เปล่าไม่รู้เลยอะ เดี๋ยวต้องกลับลำก่อนครับ คือมันมันมันมีตู้อีกตู้หนึ่งจอดขนาบข้างอยู่ด้วยไง ผมพูดจริงๆเลยอะ แต่ก็จะลองโอ้ชนข้างแต่ก็จะลองลองทำดูนะว่าเราจะทำได้ไหม โอ้โหต้องถอยตรงๆก่อน เราก็จะลองดูนะครับว่าผมจะทำได้เปล่า เฮ้ยหักหักอีก แล้วแม่งซ้ายด้วยไง ซึ่งเรามองเรามองไม่เห็นไงไม่ใช่ซ้ายดิต้องเรียกว่าขวา ซึ่งเรามองไม่เห็นน่ะ น่าจะติดนะครับเดี๋ยวค่อยเขาเอาไปดูหน่อย โอ้โหนิดเดียวอ่ะ เข้าไปต่อ <laughs> นิดเดียวครับนิดเดียว ต้องหักแบบหักให้มันตรงไปก่อนครับ อืม มันตรงแล้วข้างมันเข้าครับ ใช่ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อย่างนี้เลยหักจอดหักจอด หักจอดหักจอด มากไปไหมเนี่ย เฮ้ยจอดท่านี้เหรอ จอดท่านี้เหรอ โอ้โห จอดท่านี้แล้วกัน โอเคจอดท่านี้เนาะ ก็ถ้าชอบก็นะฝากกด subscribe นะกด subscribe ช่องให้กันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมว่าจะมีอะไร คันไหน แต่คันนี้สวย โอเคครับผมคันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ